เออ พี่เจรออยู่ละ
ใครขาเต้นเตรียมถอดรองเท้าได้เลยนะพี่เจมาแล้วเนี่ยเห็นรอกันตั้งนานแล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เตรียมนับถอยหลังครับ
พร้อมจะขึ้นสวรรค์กันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วขอดูมือหน่อย ชูมือขึ้นมาสูงๆ
School, new school.
ชัดเจนเขาไม่เคยบอกแม้แต่เขาไม่เคยพูดเท็จกับใคร คือว่าสวรรค์และชัดเจนและไม่มีเทมาเซไม่มีการโอนหุ้นในวุ่นวายคือว่าสวรรค์และชัดเจนและเขาไม่ใช้รถวิ่งไม่ต้องเติมเบนซินและแพงชิบหายคือว่าสวรรค์และชัดเจนและเขาไม่มีคาร์บอมและมือวางและคนมองให้เขาต้องตายคือว่าสวรรค์ชัดเจนและไม่มีเวทีม็อบมีแต่เวทีกอล์ฟแสนสบายคือว่าสวรรค์และชัดเจนและไม่ต้อง เอส เอ็ม เอส เอ็ม เอส ให้แฟนมันจำได้คือว่าสวรรค์และชัดเจนและเขาไม่เล่นแคมป์เขามีน้องๆให้คุยได้ สวรรค์และชัดเจนและไม่มีหัวมีละตามีละเท
It's going down tonight, so you don't have to show. Say ho,
อยู่คนเดียวใช่ไหม หรือเธอ อยู่ตรงนั้นอ้าวหากว่า อยากให้รู้ว่าเหงาคิดเธอแทบขาดใจ เก็บในใจไม่ไหว ถึง โทรบอก อัมสเตอร์ดัมปรบมือได้เลย ใครขี้เหงาขอดูมือหน่อย ใครมาแบบเหงาเหงาขอดูมือหน่อย ช่วยยกมือค้างไว้ข้างบนเลยจะสองมือขึ้นมา เดี๋ยวเราจะกระโดดแล้วตะโกนไปพร้อมๆกันว่าประมาณนี้หรือเปล่า One, two, three. ช่วยดูแลอยู่เสมอ ต้องมีดอกไม้ทุกวันสองมือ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  อย่างที่เขาทำทำกันให้มีรัก อย่างที่เขาทำทำกันให้ถึงใจ ขอมือซ้ายหน่อย ขอมือขวาด้วย ฉันจะชอบยังไงเนี่ยฉันเลือกอะไรไปให้เธอล่ะ เลือกยากเลือกยากก็แค่ดอกไม้นะสีที่เธอชอบจะเหลืองหรือจะม่วงสีที่เธอชอบคิดคิดเพราะม่วงนะคิดยังไงจะเท่แล้วมันจะเท่แล้วมันจะเท่ไหมเนี่ยพูดโน่นพูดนี่เธอจะชอบไหมนี่เรามาถึงที่บ้านแล้วเธอจะชอบเธอจะมาไหมล่ะพูดดีๆเขาไว้ไหมล่ะคิดแล้วชอบแน่สองมือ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  อย่างที่เขาทำทำกันให้มีรัก อย่างที่เขาทำทำกันให้ถึงใจ อย่างที่เขาทำทำกันให้มีรัก อย่างที่เขาทำทำกันให้ถึงใจ ขอเสียงชาวไทยในอัมสเตอร์ดัมอีกทีหนึ่ง ขอเสียงชาวไทยเฉพาะที่เป็นผู้ชายรูปหล่อในอัมสเตอร์ดัมหนึ่งครั้งสิ และขอเสียงเฉพาะสาวสวยในอัมสเตอร์ดัมหน่อยจ้า และที่สำคัญขอเสียงเฉพาะสาวที่ยังไม่มีสามีหน่อยจ้า เราจดบันทึกและจำหน้าท่านไว้แล้ว ภาพที่เราจดบันทึกจะส่งให้สามีท่านที่บ้าน วันนี้ถือซะว่าไม่ว่าบนเวทีหรือล่างเวทีพวกเราโสดทั้งนั้นโอเคเปล่า และวันนี้ก่อนที่เราจะไปสนุกกันต่อผมจะพาสาวๆหนุ่มๆไปขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ด เพราะฉะนั้นวันนี้มาทำความตกลงก่อนใครจะไปขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดจะต้องมีความรักในใจ
ย่า
และการที่จะมีความรักในใจช่วยกรุณาทำตามเจตรินนิดหนึ่ง ช่วยกรุณายกมือซ้ายขึ้นมาหน่อย แล้วเอามือซ้ายไปแตะที่เพื่อนข้างซ้ายของเราหน่อย
ย่า
แล้วช่วยกรุณาหันไปมองห หน้ามันหน่อย ช่วยกรุณากอดกันเลยจ้า เฉพาะคนที่กอดแล้วส่งเสียงหน่อย เฉพาะคู่ที่กอดกันแล้วมองหน้ากันอีกหนึ่งที แล้วช่วยกรุณาจูบปากกันเลย วันนี้ดูแล้วบางคนกอดมีบางคนไม่กอดเยอะ เสียงประมือเพื่อนมาแล้ว เสมอเหมือนว่าเธอคนนี้ยืนอยู่คนเดียวไม่ได้กอดใคร เพราะฉะนั้นเธอให้เธอเป็นตัวแทนของเราในวันนี้เสมอเหมือนว่าในค่ำคืนนี้เธอคนนี้สวยที่สุดในคืนนี้ และเสมอเหมือนว่าเธอคนนี้เป็นเซ็กซี่ที่สุดในคืนนี้ และเสมอว่าเธอคนนี้เป็นตัวแทนของผู้หญิงทั้งหมดในคืนนี้ ช่วยกรุณาทำตามเจตรินมองหน้าไปยังคนดูนะฮะ ช่วยกรุณากางแขนออกให้สุดฮัลโหล กางแขนออกให้สุด รู้สึกมันจะติดหน้าอกนะฮะ กางออกให้สุด หันหน้ามาทาง J Jetarin นับพร้อมกันที่ห้า ขอเสียงปรบมือเธอหน่อยเลย อัมสเตอร์ดัมเราเป็นแฟนกันแล้วมอบเสื้อให้เธอหนึ่งตัว เอาขอเสียงปรบมือด้วยมาจากเบลเยียมด้วยจ้า เรามีความรักให้แก่กันผมจะพาทุกคนไปขึ้นรถไฟรักรอฟอรอหน่อยจ้า ยกมือมา ยกมือมา ยกมือมาอ๋อ ยกมือมา ยกมือมา ยกมือมาอ๋อ ยกมือมา ยกมือมา ยกมือมาอ๋อ ยกมือมา ยกมือมาก็ Come on, come on. อยากเชิญทุกคนขึ้นมาที่นี้กันหน่อย นี่คือรถไฟแห่งความรัก แต่คนที่มาต้องมีความรักเป็นหลักจะใครไม่มีไม่รักขอสองมือ เหลือขบวนสุดท้ายขบวนเดียวแต่ชาจะเสียใจ คัดเฉพาะที่น่ารักถึงจะมีสิทธิ์ขึ้นดอก อย่าหยุดที่ไหนให้ทางคนหลังกันหน่อย นี่คือรถไฟแห่งความฝันนะ ให้คนเข้าใจให้รู้ว่ารักสำคัญร่วมทางด้วยกันนะด้วยรักขอสองมือขอสองมือ เหลือขบวนสุดท้ายขบวนเดียวแต่ชาจะเสียใจ คัดเฉพาะที่น่ารักถึงจะมีสิทธิ์ขึ้นดอก ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง เอามันก็วิ่งก็วิ่งไปเรื่อยทุกสถานีความรักก็ชวนแวะไปเรื่อย รักไม่ได้ไม่รักไม่ได้ รักไม่ได้ไม่รักไม่ได้ และจะแวะไปรับมาด้วยใครไม่มีรักกับพวกเจ๊เอาใจช่วย คัดเฉพาะที่น่ารักถึงจะมีสิทธิ์ขึ้นโน เพื่อนเพื่อนคนไทยที่อยู่ในอัมสเตอร์ดัมและเพื่อนเพื่อนคนไทยที่มาจากต่างเมืองด้วยและต่างประเทศด้วยนะฮะสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการอีกทีแบบไทยๆสวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้ทุกคนน่ารักมากเลยนะฮะปรบมือตัวเองหน่อยจ้า แล้ววันนี้ก่อนอื่นผมคงจะต้องขอขอบพระคุณนะครับคนที่จัดงานนี้ทำให้เราได้เจอกันในวันนี้ปรบมือกับทีมงานและพี่นกหน่อยจ้า ขอบคุณจริงๆนะฮะผมเข้าใจว่าวันนี้มาก็ดึกแล้วแล้วก็ทุกคนก็เสียเงินเข้ามาดูในวันนี้สละเวลามาดูผมในวันนี้แฟนเพลงทุกคนน่ารักจริงๆนะขอปรบมือตัวเองขอบคุณทุกคนอีกทีนะครับ เอาละวันนี้ดูจากอาการแล้วท่าทางจะเป็นตัวจริงกันทั้งนั้นเลย ท่าทางจะเป็นตัวจริงแบบนี้วันนี้เราทำความตกลงไว้ก่อน ว่าผมจะขึ้นมาเล่นสองรอบรอบแรกเรามาแค่หอมปากหอมคอ รอบนี้จะดูก่อนว่าใครอยากจะหอมปากหอมคอ จับมือได้แต่อย่าจับอย่างอื่นหน้าเวที โอเค วันนี้ทำความตกลงก่อนตรงไหนร้องดังตรงไหนเต้นมันผมโยนเสื้อเบอร์เจ็ดลงไปทันที เรามาร้องเพลงนี้ด้วยกันก่อนเราจัดเพลงนี้มาให้พวกคุณโดยเฉพาะ ใครกำลังอกหักรักคุณตุ๊ดเมิน เก็บเอาคำว่าเสียใจกองไว้ตรงนั้นเลย One, two, three.
ที่แล้วมา ว่าไงนะ ที่แล้วมา เธอไม่มองว่าใคร ทุกใจ แต่ก่อนนั้น เธอเองที่ทิ้งฉันไปหาใหม่ ในวันนี้ กลับจะมาเสียใจ พร้อมกันนะพร้อมกันพร้อมกันเก็บเอาคำว่า ว่าไงนะ เย่เพราะมันว่า ไปอยู่ที่ไหนมาเมื่อ เธอไป ไหนดังๆเลย ที่ผ่านมา ที่เธอมองผ่าน ที่ผ่านมา ไม่เคยต้องการและมันก็นาน Yeah, yeah. Yeah. ต่อนนี้ไป ความช้ำใจ มันคงไม่มี ต่อนนี้ไป ตัวฉันคงทำใจ ได้ดี จะบาปไหม หากฉัน จะขอไปสักที ในวันนี้ อยากจะลืมหน้าเธอ พร้อมไปเลย เก็บเอาคำว่าเสียใจ อ่ะก็ เย่เพราะมันว่าไงนะ ไปอยู่ที่ไหน มาเมื่อ เธอไป ไหนดังๆเลย ที่ผ่านมา ที่เธอมองผ่าน ที่ผ่านมา ไม่ เคยต้องการ และมันก็นาน นานจนสายเกินไป เก็บเอาคำว่าเสียใจ กองไว้ตรงนั้น เพราะมัน ไม่มีค่าใดไปอยู่ที่ไหน มา เมื่อฉันไม่มีใคร สายไป ก็คงต้องให้เธอเก็บเอาคำว่าเสียใจว่าไงนะ เพราะมัน ไม่มีค่าใดไปอยู่ที่ไหน มา เมื่อฉันไม่มีใคร สายไป ก็คงต้องให้เธอเก็บเอาคำว่า เสีย ใจ เย่ เย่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 ยกสูงๆก็ขอให้รวยยกสูงๆก็ขอให้รวย ยกสูงๆก็ขอให้สวยยกสูงๆก็ขอให้สวย ช่วงนี้ใครยกมือสูงๆมีโอกาสได้เสื้อ เพราะว่าช่วงนี้เราจะมาแจกเสื้อ ยกสองมือ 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 เย่ comeback ครั้งที่เจ็ดอัลบั้มชุดที่เจ็ดเปิดทั้งวันทั้งคืนเอามือเซเว่นนะเจ็ดเจ็บไปเจ็บมาอะยังไม่เข็ดอะกลับมาอีกอะเทียพอพออะยังไม่เสร็จอะเห็นเด็กรักกันทั่วบ้านทั่วเมืองอาเจตาริน comeback ก็ทำไปแล้วประสาทสะเทือนอะส่งข่าวสตาเดือนที่ไม่เปลี่ยนเพื่อน J A Y กลับมาดึงอะเดี๋ยวจะหาว่าไม่ดึงยกสูงๆแล้วขอให้รวยยกสูงๆก็ขอให้รวย ยกสูงๆก็ขอให้สวยยกสูงๆก็ขอให้สวย โอเคโอเค เสื้อตัวนี้ อาจารย์เจ อาจารย์เจได้ลงคาถาเรียบร้อยแล้ว ถ้าชาติหน้ามีจริง ถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้สุภาพสตรีที่ได้เสื้อตัวนี้ จงมีสามี หน้าเหมือน J Jetarin ยกสูงๆก็ขอให้รวยยกสูงๆก็ขอให้รวย ยกสูงๆก็ขอให้สวยยกสูงๆก็ขอให้สวย เราจะยอมตรงกลาง เย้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  เตรียมตัวเตรียมตัว ขอเสียงตบมือหน่อยขอเสียงตบมือหน่อยเร็ว ชูหน่อยชูหน่อยสุภาพบุรุษได้ไปถ้ามีแฟนผมให้แฟนทันที